สวัสดีครับ อยู่กับผมอาตี๋น้อยนะครับ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์บอลวันนี้เราจะมีกลุ่ม วี ไอ พี บอลเต็งระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกเฉพาะกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น นอกจากนี้จะมีบอลสเต็ปและบอลสดจากเซียนตัวจริง รับทรัพย์กันทุกวัน ใครที่สนใจให้แอดไลน์ไปตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
มาดูวิเคราะห์คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันแข่งในเวลาสามทุ่มตรงในค่ำคืนนี้ ราคาบอลเลสเตอร์ต่อปอปอสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุด ส่วนมากจะออกเสมอสลับชนะกันไปคนละเกม มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเลสเตอร์สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมา ห้า เกมแล้ว ฟอร์มเลสเตอร์ดีเยี่ยมในช่วงนี้ มาดูทีมเยือนวูฟแฮมตันบ้างครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของวูฟแฮมตันชนะแค่ สาม เกม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมนี้มองดูแล้วให้ไปทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้จะเล่นดีกว่า ขอฟันธงไปที่เลสเตอร์ซิตี้เก็บ สาม แต้มในบ้านได้ ผลสกอร์ที่คาด สองศูนย์ มาดูคู่ที่สองกันครับ เป็นคู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลแข่งในเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาที ราคาบอลแมนซิตี้ ต่อ ศูนย์จุดห้า สถิติที่พบกันมาของทั้งสองทีม เป็นทางด้านแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลได้แค่ สอง เกม เสมอกับลิเวอร์พูลไปถึง สอง เกม แพ้ให้กับลิเวอร์พูลแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน เก็บชัยชนะได้ถึง สี่ เกม เสมอแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น ฟอร์มดีเยี่ยมสำหรับแมนซิตี้ในตอนนี้ มาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของลิเวอร์พูล เก็บชัยชนะติดต่อกันมาแล้ว ห้า เกม ฟอร์มดีเยี่ยม เกมนี้มองแล้วเป็นบอลที่สูสีกันมาก ให้อยู่ทีมรองลิเวอร์พูลดีกว่า ผลสกอร์ที่คาด สองสอง
สำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะครับ ให้กดลิงก์บนโพสต์นี้ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี แอท zeanbonus ผมจะลงทีเด็ดประจำวันให้ สำหรับใครที่ดูแล้ว ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ